ค่าเงินต่างประเทศแพง ค่าใช้จ่ายก็แพงกว่าไทยเช่นกัน เห็นทำงานได้เงินเยอะตีเป็นเงินไทยเยอะๆ ก็ไม่ได้เยอะสำหรับค่าครองชีพที่ต่างประเทศเลยนะ
ถ้าดิ้นรนย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วคุณภาพชีวิตมันแย่ลงกว่าตอนที่อยู่ไทยเนี่ยเป็นนี่นี่ก็ไม่อยู่เหมือนกันค่ะคงย้ายกลับประเทศคนไทยบางคนชอบเอาข้าวของเครื่องใช้ในต่างประเทศไปเทียบราคากับราคาที่เมืองไทยมันเทียบกันไม่ได้อยู่รายได้ที่นี่จ่ายเป็นชั่วโมงนะคะค่าครองชีพมันก็ต้องมากกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นความ
ไปแล้ว แล้วค่ะ
balance ระหว่างรายรับกับรายที่แคลิฟอร์เนียเนี่ย
อยู่จ่าย
minimum wage รายได้ขั้นต่ำ1วันเนี่ยเราสามารถเติมน้ำมันรถได้เต็มถังนะคะซื้อข้าวได้ทั้งหมด3มื้อแล้วก็สามารถกิน Starbucks อีกได้วันถึง2 แต่ถ้าอยากประหยัดมาหน่อยเก็บหอมรอมริบก็ทำกับข้าวกินเองใช้จ่ายให้น้อยลงมันก็อยู่ได้แล้วก็มีเงินเหลือค่าแรงในอเมริกาเนี่ยมันขึ้นทุกปีนะคะตามอัตราเงินเฟ้อนะคะมันไม่ใช่ว่าอยู่300ตลอดปีตลอดชาติไปทั้งหมด10ปีก็ยังไม่เปลี่ยนสักทีแบบนั้นมันไม่ได้ประชาชนมันอยู่ไม่ได้ฉะนั้นไอ้ตรรกะที่ว่าอยู่ต่างประเทศรายได้เยอะก็จริงค่าครองชีพก็สูงนะจะอยู่ได้หรอถ้าอยู่ไม่ได้ไม่มีคนกระเสือกกระสนดิ้นรนมาอยู่ที่นี่หรอกคนอาจจะได้รับคำพูดหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศนานๆอารมณ์แบบอีป้าอีลุงแก่ๆที่แบบไม่ได้มีสมองคิดมากเท่าไหร่อารมณ์ประมาณว่าอุ้ยอยู่ต่างประเทศไม่สบายหรอกอยู่เมืองไทยสบายที่สุดว่างก็ลองถามมันกลับดูสิคะว่าอยู่เมืองไทยดีขนาดนั้นอุ้ยหาเงินง่ายขนาดนั้นสะดวกสบายขนาดนั้นมาอยู่ต่างประเทศทำไมคะดิ้นรนมาอยู่ที่นี่ทำไมกลับสิกลับเมืองไทยสิเธอที่มาอยู่ต่างประเทศก็ต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกันทั้งนั้นละค่ะไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะมาลำบากที่นี่แล้วแบบไม่ได้อะไรตอบแทนเลยจริงว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้สบายไปทั้งหมดอันนี้ไม่เถียงค่ะก็เรื่องจริงค่ะเรื่องอาหารการกินมันอาจจะหายากแล้วไหนจะสภาพอากาศนู่นนี่นั่นโน่นมันไม่เหมือนเมืองไทยแน่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เราก็ต้องรู้จักปรับตัวค่ะเราใช้เงินดอลลาร์ในประเทศเขาเราก็ต้องคิดเป็นเงินดอลลาร์ไม่ใช่ว่าคุณหาเงินดอลลาร์แล้วคุณไปตีว่าอุ้ยกินข้าวมื้อนี้30เหรียญเป็นเงินไทยพันกว่าบาทเลยนะมันไปคิดแบบนั้นไม่ได้ค่ะเพราะว่าคุณภาพชีวิตการใช้จ่ายค่าแรงมันต่างค่าแรงค่าครองชีพในต่างประเทศเนี่ยรัฐบาลประเทศนั้นเขาก็ต้องคิดมาแล้วว่ามันต้องสมดุลกับรายจ่ายแล้วประชาชนของเขาต้องอยู่ไม่ใช่รวยเป็นกระจุกแต่คนจนนี่โอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองอันนั้นมันก็ไม่ได้เขาจะอยู่ยังไงแล้วคนรากหญ้าคนใช้แรงเดี๋ยวจะหาว่าลืมกำพืชแหมไปอยู่อเมริกาทำเป็นอวยอเมริกานู่นนี่นั่นโน่นไม่ได้อวยค่ะอันนี้เปรียบเทียบค่าแรงกับค่าครองชีพให้ฟังคือไม่อยากไปเหมารวมว่าแบบทุกอย่างที่อยู่เมืองนอกแพงไปหมดอยู่ไปก็ไม่มีเงินเก็บถ้าไม่มีเงินเก็บมันไม่มีคนมาอยู่ที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยไม่ดีนะคะประเทศไทยอ่ะดีมากๆเลยแต่ประเทศไทยไม่เหมาะที่จะทำงานหาเงินใช้แรงงานที่นั่นค่าครองชีพกับค่าใช้จ่ายมันไม่
แต่แก้ว เก็บค่ะ ค่ะ อะไรค่ะ สุด ใคร ไหมล่ะ ไม่นอน ค่ะ กันค่ะ ให้ได้ งานเนี่ย นี่หรอกค่ะ เพราะว่าค่ะ
balance กันเลยทำงาน1วันเราไม่สามารถเติมน้ำมันได้มันอยู่ไม่ได้คนเขาจะกินจะใช้ยังที่อยู่รอดคือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็มีเงินสำรองสายป่านยาวๆส่วนคนรากหญ้ามนุษย์เงินเดือนรับจ้างเขาไปวันๆเนี่ยบอกเลยค่ะว่าอยู่ยากค่ะไม่เอาค่าแรงต่างประเทศไปเทียบกับค่าครองชีพหรือค่าใช้จ่ายในเมืองไทยนะคะเพราะว่ามันคนละประเทศชีวิตประเทศไหนคิดคำนวณค่าเงินของประเทศนั้นค่ะ
คนไง เท่านั้น โอเคนะ ใช้กัน